วันนี้เราจะมากินวาซาบิ
มากินวาซาบิกันนะคะ
ให้น้ากินวาซาบินะคะ
อันนี้คือแบบอ่ะดูหน่อย
นี่
อันนี้นี่ไหมคะ
อันนี้อัน
อันนี้ชิ้นไส้กรอก
ไส้กรอกกับวาซาบิ
อันนี้ปูอัดค่ะ
อันนี้ไส้กรอกค่ะ อันอันนี้เบียร์ค่ะลีโอ
อันอันนี้ลีโอนะคะ
อันนี้ของน้าจ๋า
ลีโอ อ่า
อันนี้ของน้าแจ๊ค อันนี้ปลาสามตัว ไม่ใช่ปลาทู ปลาที
ปลาที
yes อืม
นี่ปลาอะไรนี่อะไร
อันอันนี้ผักหวาน
โอ้ อันนี้ แกงผักหวาน
แล้วเราก็จะมาชุบวาซาบิ
ชุบ วาซาบิ
อย่างนี้นะคะ ไส้กรอกวาซาบิ
ชุบไม่โดนเลยนะจ๊ะ
โด
เอ้
น
ย
โดน
อายเด็กไหมอายไหม
โคตรอายเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่โดนเลยอ่ะน้าจ๋าไม่โดนเลยอ่ะ
อ่ะนี่อ่ะอ่ะพอแล้ว
จนโนหมดแล้ว
ของฟ้าใสละคะ
พอแล้ว
ฟ้าใสละคะ
พอแล้ว พี่น้อย
ของฟ้า
บ้าเหรอตัวเองก็กินไม่ได้ใส่แล้วตัวเองกิน
แม่กินไปตั้งเยอะแล้ว
เอาของฟ้าใสละคะอยู่ไหนคะ
ของมาใส่ค่ะ จิ้มเลยค่ะ ไม่มีซาบิ
ไหนคะ ขอดูค่ะ ขอดู
ไม่มี เฮ้ย อย่าเช็ดดิ เออ
ท้าเลย
เอา <laughs> รำคาญมันใช่ไหม
นี่นะคะ ให้ดากินก่อนค่ะ
ไปดูไอ้เสื้อกับเขานึกว่าจะได้
แล้วจ๋ากินดีๆดิ
เอาดิ
น้าแจ๊คอย่าเพิ่งกินนะน้องแจ๊คกินก่อนไหม
อันนี้เจ๊
น้องแจ๊คกินก่อนไหม
ให้ได้จับก่อนนะ
อันนี้นะก่อนเหรอ อืม คุยเยอะนะเนี่ย
หนึ่งหนึ่งสองสามหลับตาเอา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หมดเลย
แล้วจ๋า
เอาไม่ใช่
นึกพึ่งนึกพึ่ง
จิ้มอีกนะ เนี่ยวาซาบิจะชัดเลยอ่ะ
วาซาบิจ้า ตรงนี้คือไส้กรอกนะคะ
จะเป็นบ้าตาย ตาหนู
อันนี้ตาฟ้าใสนะคะ
จิ้มอีกจิ้มอีก
จิ้มอีก
ไม่ค่ะ นางเวอร์นางจิ้มไม่เยอะเลยค่ะ
เออ เยอะๆนั่นแหละใส่ปาก
ไหนๆขอขอดูค่ะ ขอดูขอดู
ใส่ปาก
เดี๋ยวหนูกินเอง
ใส่ปาก ให้ไว อืม
เดี๋ยวใจเอง
โอ้โหฟ้าใสเก่งมาก
เอ้ย
รู้สึกว่ามันจะไม่เข้ากันเลย
มันยังไม่ขึ้น มันยังไม่ขึ้น มันต้องใส่ซีอิ๊วอีก
จะขึ้นได้ไงมันจิ้มหน่อยเดียว เกิน
อืม คอ
เกินเลย
ติดคอ เฮ้ย อย่ากลืนอย่างนั้นดิ เคี้ยวดิ ฉลาดจริงๆเลย ใครบอกให้ทำอย่างนั้น ไม่เอา แม่มีลูกคนเดียวนะคะ
บ๊ายบายสองคนค่ะ
ลูกสาวอะค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย see you later ยายเย้
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย
โอเค